รรมการฝ่ายจัดงานคณะผู้นำฝ่ายปกครองทุกทุกๆท่าน
สวัสดีครับพี่น้อง ก้อยมาฮอดแล้วก้อยมาฮอดแล้ว
และก็เนื่องจากของลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยครับมีโอกาสมาเป็นส่วนหนึ่งในงานอันยิ่งใหญ่
เปียกจะมามาแต่ก้อยเปียกจะเอาฝนมาน้ำ
ในค่ำคืนวันนี้ครับขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่านทุกงาน
อยากบ่มีหมู่เหงา
ขอบคุณทุกความรักทุกแรงใจที่น้องแฟนๆทุกทุกสถานที่ครับพี่น้องครับ หมอลำใจเกินร้อยมอบความสุขให้พี่น้องค่ำคืนมื้อนี้ยังมีศิลปินรับเชิญนะครับ
ฝนลิ้นอยู่นะครับพี่น้อง
บนเวทีหมอลำใจเกินร้อยขอเสียงแฟนครับก้อยชาลินีแน่พี่น้องครับ
เจ้าภาพก่อนก้อยมาแล้วก้อยมาแล้วพี่น้อง
อ๋อ โอเคครับก็พี่น้องครับก่อนที่พวกเราจะเข้าสู่บรรยากาศงานโชว์ในช่วงต่อไปครับ
เอาให้แล้ว
เราถือเป็นประเพณีปฏิบัติเนาะนั่นก็คือต้องขอกราบเรียนเชิญคณะกรรมการฝ่ายจัดงานคณะผู้นำนะครับคณะเจ้าภาพ
โอ้ เปิดไม่เป็นบ่ละก้อย
ขึ้นกล่าวเปิดงานกล่าววัตถุประสงค์ของการจัดงานในค่ำคืนวันนี้นะครับ
เออ
หลังจากประธานกล่าวเปิดงานแล้วจะขอกับก้อยชาลินีพี่น้องทาอีกสักครู่หนึ่งเด้อนะครับคณะกรรมการครับเชิญบนเวทีได้เลยครับ
พี่น้องเอ้ย อัน อยากฮู้ว่าก้อยชาลินีมาแบบไหน มีคนอุ้มมา เออ คนอุ้มมาแต่รถพุ่นน่ะ กับผู้น้อยๆเนาะสูกูอยากมีคนมาอุ้มกูเทิงขึ้นเทิงเวทีแบบนี้เด้ผู้ใด <laughs> รถเข็นติ โอ้ยก็จะรถเข็นให้กูขี่รถไมคโครมาซะ
ครับขอเรียนเชิญนะครับคณะผู้นำทุกท่านด้วยนะครับ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน
นางเอกสาวก้อยชาลินีนะคะ เออมื้อนี้ก้อยชาลินี รับเชิญบนเวทีหมอลำใจเกินร้อย
ท่านสจ
มาหอดมาถึงแล้ว เรียบร้อยแล้วพุ่นนะ
แล้วก็ท่านสทด้วยนะครับ
ผู้น้อยๆเด้อพี่น้อง
วันนี้มามาผู้เดียวเนาะมากับฝน
ครับบนเวทีครับเป็นพบปะกับพี่น้อง
มากับฝนธนสุนทร
นะครับ อาจจะได้ไม่แก่มือใหม่เด้อพี่น้อง
เหงาเหงา
เออ
เด้อหมอลำกับบ่คัดใจคือกันนะครับ
เออ
อยู่รา
เออบ่ได้อ๋อตอนบ่บ้านนี่สิขึ้นไปอยู่นี่จะขึ้นไปอยู่
โอ้พี่น้องก็เป็นตะออนซ่อนนะครับ
ดีพอดีไหมนี่ซีสิขึ้นไปน้ำอยู่
ยืนลำบากย่างลำบากเออพี่น้องก็ยังสู่ครับหมอลำใจกันรอยอยู่นะครับ
แต่ว่าทำหัวแค่พี่โต
เออ
น้ำไหลแห้ง
เอาหน้ามาน้ำก้อย
บอเนี่ยน่ะน้ำมาก่อนหนู
<laughs> วงเด่นอยู่ใส่
คะ
วงเด่นอยู่ใส่
เรียนอยู่ราศีสไลด์จ้า
เอาติ
แมนค่ะ
อ๋อ มานี่ก่อนยังสิไปวงใช่ปะ
แมนจ้าที่แรกอันบ่มื้อนี้จะบ่มีงานบัดนี้บอสเพิ่นลืมก็เลยเพิ่นก็เลยว่าบ่เป็นหยัง
โอ้ติ
แม่นค่ะ ก็เลยมาจั่งหลบไปพู้น
บ่ไกลดอก
บ่ไกลค่ะแป๊บเดียวชั่วโมงเดียวก็ฮอด
เออเออเออเลิศหลาย
แต่ว่าฝนก็ฝนตก
เดี๋ยวเนาะ
อันนี้เป็นบุญบังไฟยัง
ทั่วฟ้าเลยเนาะ
อยู่ฝนตกวะ
สมบูรณ์แบบเลยนะครับถ้ามีฝนตก
ตกจ้า
แสดงว่าฝนมาน้ำเธอล่ะก้อย
เอ้า
ยี่หลี
มากับหนูก็ได้สั่นแต่ว่าน้ำน้ำบ่แม่นเดะ
เออหน้าโมเมนมาจากฝน เออน้องก้อยก็จะขึ้นเวทีแล้วนะครับ เปิดตัวก้อยชาลินีเบิ่งพี่น้องมุเจ้าเบิ่งขี้ตมมุเจ้าเบิ่งขี้ตมเลย
ท่านประดิษฐ์แสงเพ็ญนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่
มึงขีดตมซอยข่อยนะ
ท่านเรวัต
อย่าว่าฉันว่าสี่เด้อพูดนะ
ผู้ใหญ่บ้าน
ข่อยได้ถอดเกือบ
ครับผู้เอก
ข่อยแลน
ท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบห้านะครับเนาะท่านสมาชิกสภาเทศบาล
เดี๋ยวจะขึ้นไปน้ำอยู่ แต่ว่าว่าใช่ว่าใช่ไม่งี้ซี่ขึ้นแล้วโทรบ่รับสาย
อ๋อ
เราไปกินก๋วยเตี๋ยวก็ได้บ่
เอามื้อนี้เพิ่นมาแม่นบ่จ้ะ
แมนเอาวงเพิ่นเนาะ
กราบนมัสการ
เอาวงไม่งี้ซี่ได้นี่
แม่นบ่
แมนไม่ซี่แล้วไงมาอยู่วงนี้แล้ว
ยายมาอยู่นี่แล้วเรียบร้อย
เออ จะมันผู้น้อยเนาะสูพี่น้องเบิ่งแหน่ก้อยชาลินี่ผู้น้อยๆหนึ่งนี่
หนูก็
พูดซ้ำขาข้างขวาข่อยนี่ล่ะ
หนูก็อยากผู้ใหญ่เด้มันบ่ใหญ่แหมจักสิเฮ็ดจั่งใดแล้ว
โอ้ย อย่าผู้ใหญ่ถมมันอึดอัดเอาเธอคือสภาพเบิ่งคันเธอผู้ใหญ่นี่เธอจะย่างมาขึ้นเวทีจังไหนมันจะมีผู้อุ้มเธอมากขึ้นบางนึงนี่บ่
ก็ว่าอยู่
คุณเพ้นพักการ
จ้าจ้าเดี๋ยวหนูลงไป เห็นบ่
คือคุณ
แฟนคลับว่าขอถ่ายรูปแล้วพี่น้อง
เออ
นางออกมาหน่อยหนึงนะครับ คนนี้แหละครับพี่น้อง
อัน จืนคักจืนแน่
จ้าง
ลองจากเพลงนี่
พี่น้อง
ลองสิบจ้ะ
สวยพอๆนะครับ
สิบ แม่มันสิบเพลงเลย
นะครับ
ลองกันนะ
มากว่าพี่น้องคณะนี้
เดี๋ยวเสียขนมใหญ่ขึ้นไป
อีกว่า
อันนี้มันหน่อยโพด
สอดแจ้ง
สับประทวนเออเอาสลัดที่มันมานำมือเลย
เล่นเล่นใส่ฝนจักมือแล้ว
ตลอดเลยตั้งแต่อันนี้มานี่
ตลอดคือกันสัน
มีแต่ฝนเลยบ่มีว่าเมื่อใดสิบ่มีฝน
ภาวนาอย่าให้แต่เป็นไข้ก็เป็นหวัด
เป็นใครเป็นหวัดเขาสิว่าเขาเป็นโควิดนี่แหล้ว
แม่นจ้ะ มื้อนั้นหนูอั่นตากฝนมื้อเดียวหนูไข้ไข้สิบสามสิบเก้าองศา
อืม ติ
ไข้ขึ้นเขาบ่ให้หนูเข้าเลยแหม
บ่เข้างานติ
ที่แท้บ่แม่น
เออ
บ่ให้หนูเข้าลงไปพยาบาล
อ๋อ
บ่บ่รับตรวจพร้อม
อืม
หนูก็เลยเอ้าบ่แม่นเป็นโควิดของก็เป็นโควิดแหมหนูก็เลยว่าจั่งซี้
หัว ขึ้นหัวกระเช้าว่าติ
แม่นจ้ะว่าที่ที่แท้บ่แม่นเจ้าของบ่แม่นโควิด
เออ
เป็นไข้ไข้หวัดใหญ่ซื่อซื่อ
อืม มากับมากับฝนพี่น้องเอ้ยฝนตก วันนี้รับเชิญฝนธนสุนทรแล้วก็ต่อด้วยก้อยชาลินี
ฝนฝนมาก่อน
ฝนมาก่อนก้อยค่อยขึ้นค่ะ
ใช้หมอลำใจ
เออแล้วๆก็ไป สู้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 ๆจ้า
คือกันเด้อจ้า
เออ
สู้ๆเหมือนกันนะคะ หมอลำ
เดี๋ยวจะไปหาขั้นโฮมยังไงไหมไปขึ้นน้ำก่อนไม่ใส่ปะ
ค่ะ พอกันจ้า
งานประเพณีบุญบั้งไฟบ้านเฮานะครับ
เพิ่นก็จะบ่ถือขี้ตมเนาะเพิ่นว่าพร้อม
เป็นธรรมดาครับประเพณีขอฟ้าขอฝนนะครับ
พี่น้องเบิ้งพุ่นน่ะ
ก็ต้อง
ขี้ตม
ตามฤดูกาล
ขี้ตมขี้ตมขี้ตมทั้งนั้นเลยเดี๋ยวนี้
นะครับ พี่น้องก็สู่ฝนด้วยกัน
เมืองเนี่ย
ผมยาง
ตะลิตูนว่าพุ่นน่ะเบิ่งสุด
นางเอกหมอลำนี่ไปอุ้มกันเขามาหุ่นเนี้ย
<laughs> นางเอกหมอลำที่คนกัน
เรื่องเก่าเราก็อยู่คนเด้อแต่ว่าผมว่า
โอ้ยอ่อนซับแต่ผู้มีบูดนะเมืองผู้บ่มีบูดรู้บัดนี่พี่น้องเมืองเมืองเมืองซอยข่อยแน่เมืองแน่เมืองแน่แล้วไปถ่ายรูปกับเพิ่นกัน
ข้าวก็คือสิบ่ได้.